Morning ค่ะทุกคน วันแรกนะคะแบบเต็มๆที่ซีอานเนาะอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะแดดแรงมากนะคะทุกคนแล้วก็คนเยอะมาก เต็มเลยนะ
ติดลบ100คือเข้าไปนึกว่าทองอยู่ข้างใน
มาครั้งที่3นะไม่ซีอานคือที่สุด
แล้วก็ที่ปักกิ่งอ่ะเพื่อนกูเจออีห้องข้างอ่ะชวนคุย
ลมมันไม่ใช่เลยอะ
แล้วก็อีก็แบบเอ้ยมาทำอะไรอ่ะ
แต่ว่าราคาสูงมาก เพราะว่าจะเป็นเซตที่มีเหมือนกับแก้มอะค่ะ ประมาณ 4 อย่าง แล้วก็คือกับแก้มนี่คือเหมือนแบบเป็นกล้วยตากเป็นขนมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชาตามหม้อแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทั้งหมดเนี่ยหมดไป1,000 กว่าบาทกันทุกคนค่ะ เราก็มาฝากท้องกันที่ตลาดอีกนะคะ ก็คือจะเป็นการกินช่วนๆหรือว่าพวกหม่าล่านะคะ แบบเสียบไม้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต้าจะทำคลิปรีวิวแยกให้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ